เอาคุณผู้ชมค่ะบันเทิงไทยรัฐเตือนแล้วนะเตือนแล้วจริงๆว่าเราเนี่ยนะจะเกาะติดเฝ้าเลยงานรำลึกคุณพ่อไวพจน์ทุกคืนเลยเพราะว่ามีตัวเลขมาฝากเช่นเดียวกัน
ค่ะ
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 อืม
มีทั้งตลกมีนักร้องลูกทุ่งอุ้ยขึ้นเวทีกันเพียบเลยเมื่อคืนก็เช่นเดียวกันเหมือนกันเพราะฉะนั้นหยิบสมุดค่ะพ่อแม่พี่น้องหยิบปากกามาด้วยมาเตรียมบันทึกสถิติตัวเลขงานคืนที่สามกันเลยจ้าเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะจัดขึ้นเป็นคืนที่สามแล้วนะจ๊ะพี่จิ้มชวนชื่นแล้วก็พี่ๆศิลปินตลกนั่นแหละ
ค่ะ อืม โอ้โฮ
คุณผู้ชมดูซะก่อนขึ้นสร้างสีสันมอบความสุขให้แฟนๆที่มาร่วมงานพี่จิ้มเนี่ยบอกเลยพี่เนี่ยอยากให้มีงานเชิดชูพ่อไวพจน์ศิลปินแห่งชาติแบบนี้ทุกปีเลย
ค่ะ ค่ะ
ตอนพ่อยังอยู่นะนะตัวพี่จิ้มเองเคยได้สัมผัสความน่ารักของพ่อด้วยพ่อเนี่ยมีความอบอ้อมอารีให้ความเป็นกันเองกับศิลปินรุ่นลูกรุ่นหลาน
ค่ะ
นอกจากขึ้นเวทีแล้วคุณผู้ชมพี่จิ้มนะยังตั้งใจมากราบรูปปั้นทั้งสามหุ่นบนศาลาด้วย
อืม
ก่อนจะทำการล้วงไหหยิบลูกปิงปองขึ้นมาปรากฏว่าดูดีๆเด้อ
ดูพร้อมกันค่ะ
ได้เลขสามสามหนึ่ง
นี่
เอ๊ะ
วนนะ
คุ้นคุ้นไหม
อ้อ
บอกไว้ก่อนคุ้นคุ้นคุ้นกับอะไรอะเลขสามสามหนึ่งมันไปตรงกับเลขที่พี่เอชายาเนี่ยหยิบไปเมื่อวานไง
เออ อ๋อ
ไหเดียวกัน
นี่นัดกันเปล่าเนี่ย
งานเดียวกัน
โอ้โ
เออ แล้วมัน
แต่
ฮ
สลับกันน่ะ
แค่ แต่แค่คนละคนหยิบคุณผู้ชม
สามหนึ่งสาม กับ สามสามหนึ่ง
คือมันมีก็ตัวเลขเนาะเป็นสามแล้วก็หนึ่ง
ค่ะ สลับกันนิดหน่อย
ใช่
อืม
อะไรมันจะบังเอิญบังเอิญขนาดนี้คุณผู้ชม
ค่ะ
เอาคุณผู้ชมเอาไปอีกสักหนึ่งตัวเลขละกันจากพี่ปีเตอร์ สี่สิบห้า
เออ
สี่สี่ สี่ ห้า Yes I like
Yes I like ตะ
ตะแ
ตะแนว
แนวตะแนว
ง ว
ถ้าคุณร้องเพลงนี้ได้
เออ
แสดงว่าคุณนั้นชอบรำวงหรือเปล่าเออ
เอออาจจะใช่นะคะอ่ะพี่ปีเตอร์เนี่ยบอกผ่านมาที่สุพรรณบุรีทีไรต้องแวะมากราบหุ่นพ่อทุกครั้งเลยมาครั้งนี้ก็ขออวยพรให้แฟนๆของพ่อ
ค่ะ เออ
อืม
ไวพจน์เนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งไปเลยทุกคน
ค่ะ
ค่ะ
จากนั้นนะคะก็ล้วงไหได้เลขสี่ศูนย์หรือว่าศูนย์สี่เอ
นี่
อคุณผู้ชมค่ะ
แล้วมันเลขเดียวกับใครอะ เลขเดียวกับใคร
ก็เลขเดียวกับน้องวัดเกิด
น้องวัดศิวดล
ใช่
โยงใยไปมา
ขนลุกแล้วจ้าแม่เอ๋ย
อันนี้ล้วงไหหรือสไปเดอร์แมน
เอ
โยง
มัน
อ
กันเก่งมากเลยเออ
โยงใหญ่เออนะ
จดไว้นะ จดไว้นะ
อ่ะส่วนวันที่เจ็ดมีนาคมค่ะเป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณพ่อไวพจน์จะมีการทำบุญให้พ่อด้วยก็คือวันนี้นะคุณผู้ชม
อืม ค่ะ
ถ้าพ่อยังอยู่ปีนี้พ่อจะอายุครบแปดสิบสองปี
เฮ้ย แปดสอง
หมุนอีกแล้ว
แปดสอง
สองแปด มันยังไงอะเลขเนี้ยมาอีกแล้วเหรอ
เอาล่ะ นิดนึงฉันขอทบทวนก่อนเพราะว่าเลขเยอะมาก
เอออะ
อ๋อ
อันดับแรกเลยนะคะก็มีการล้วงปิงปองเข้าไปพี่จิ้มได้เลขสามสามหนึ่งอ่า
ทวนอีกรอบ
อืม
อันดับสองมาคุณผู้ชมค่ะนี่เลยพี่ปีเตอร์โฟร์ดีไฟเลขสี่ศูนย์หรือศูนย์สี่
ค่ะ อื ม ค่
ค่ะ
เอออ่ะลองดูก็แล้วกันถ้าพ่อมีอายุครบเท่าไหร่นะ
ะ ค่ะ แปดสิบสอง
แปดสิบสอง
ฟังชัดๆนะจ๊ะอืม
ค่ะ
เออ
แปดสอง หรือ แปดสาม ดีไหมนะ ขยับไปอีกนิดนึง
แจ๊กกะลีนมีการบวกเลขด้วย
เออ คิดอยู่ในหัวตอนเนี้ย
เออ